สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับชวนแต่งบ้าน อี พี ใหม่นะคะ อี พี นี้ค่ะหญิงจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาที่โครงการที่คอนโดมิเนียมอ่ะเราไม่ได้มาคอนโดกันนานแล้ว เพราะว่าเราไปแถบบ้านกันมาตลอดเลย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา วันนี้ได้กลับมาที่คอนโดอีกครั้งค่ะ ได้ built-in คอนโดนะคะ โครงการนี้ที่หญิงพามานะคะ ชื่อโครงการ The President President จรัญเออ วันนี้ลักษณะของการบิวคอนโดพอกลับมาแล้วก็รู้สึกคิดถึงเนาะว่าแบบไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยววันนี้หญิงจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมกันว่าเรามา built-in คอนโดวันนี้จะเป็นธีมแบบไหนลักษณะยังไงค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ห้อง living room นะคะ โดยโดยห้องชุดห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของหนึ่งห้องนอนนะคะ มีการกั้นบานสไลด์ให้นะคะ แล้วก็แยก section ออกเป็นส่วนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในห้องทั้งหมดนะคะ แต่เรามาเริ่มกันในส่วนตรงชุดทีวีกันก่อนนะคะ โดยบริเวณนี้เดิมนะคะ เป็นผนังเปลือยไม่มีอะไรนะคะเอ่อ สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือชุดทีวี แล้วก็ตู้เก็บรองเท้าเนื่องจาก space ค่อนข้างเล็ก ดังนั้นทุกพื้นที่นะคะ ต้องใช้สอยได้และให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันก่อน ตรงชุดทีวีเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ใช่ผนังที่เป็นวอลเปเปอร์นะคะ แต่เป็นผนังที่เรากรุขึ้นมาจากแผ่นไม้ เดิมแอร์ก็คือถูกฝังติดผนังค่ะ แต่ตอนนี้เราก็คือย้ายขึ้นมาติดบนชุดทีวีนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เพื่อการ maintenance ที่ง่ายขึ้นนะคะ ในลักษณะของธีมห้องนี้เขาต้องการความสว่าง เนื่องจากว่าห้องชุดจะมีมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ ก็จะต้องใช้ละสีของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ในการปรับ mood tone ให้ห้องรู้สึกดูกว้างดูโล่งโปร่งสบายนะคะ โล่งๆโปร่งๆก็จะมีชั้น shelf วางของกระจุกกระจิกน่ารักนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบว่าเราจะทำเป็นทรงมนนะคะ เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้สอย แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟอะค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ทำให้ห้องดูมีมิติมากขึ้นทำให้ชุดทีวีดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีการ ย้ายในส่วนของปลั๊กไฟสวิตช์ไฟต่างๆ ที่ถูกติดไว้ที่ผนังนะคะ ขึ้นมาบนชุดทีวีให้นะคะ ในส่วนของผนังตรงนี้เราก็จะมีการจัดเก็บทำพื้นที่นะคะ เป็นช่องสำหรับจัดเก็บ เอ่อ ปลั๊กไฟต่างๆอะค่ะ ที่มันถูกฝังอยู่ในผนังตรงเนี้ยให้มันเรียบร้อย เวลาลูกค้าใช้เนี่ยมันก็จะได้ไม่มีการแบบพังพันยุ่งเหยิงมีสายห้อยลงมาแบบนี้นะคะ เรามีการเดินระบบไฟไว้ด้านหลังให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นเอ่อ ในส่วนของที่วางอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะคะที่มีการปิดผิวลามิเนตนะคะ สามารถเลือกลายได้ค่ะ ตรงนี้ทำลายคล้ายๆหินอ่อน เราไม่จำเป็นต้องใช้หินจริงก็ได้นะคะ เพื่อลดในส่วนของ cost ต่างๆอะค่ะ ลูกค้าก็สามารถปรับใช้โดยการเลือกลายของแผ่นแผ่นลามิเนตอะค่ะ แผ่นพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของลิ้นชักนะคะ มันขาดไม่ได้เลย มันต้องมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันพื้นที่มันค่อนข้างจำกัด ดังนั้น เราจะต้องมีพื้นที่ในการเก็บของค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงบริเวณตรงนี้ก็คือทำเป็นลิ้นชักทั้งหมดนะคะ ก็ มีความลึกแล้วก็สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ประโยชน์ใช้สอยมากเต็มพื้นที่ค่ะ ถัดมานะคะจะมีสเปซ คือพอเวลาเราอยู่ห้องมันไม่เหมือนบ้านเนาะ มันไม่สามารถถอดรองเท้าไว้ด้านนอกได้ เราก็ต้องมีการ ปรับทำพื้นที่ให้สามารถจัดเก็บรองเท้าได้ก็คือบิวในชุดของตู้รองเท้าขึ้นมานะคะ ก็จะสามารถได้ไปถึงข้างบนเลย แล้วก็ช่วยในการปิดตัวพวกกล่องไฟอะค่ะ ที่มันเอ่อมีระบบไฟต่างๆ ปิดให้เกิดความสวยงามนะคะ เป็นระเบียบมากขึ้น ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยได้ ชั้นวางสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการของลูกค้านะคะ ต้องการสูงต้องการให้มันถี่ให้มันต่ำหรือเชลฟ์มากขนาดไหนลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งโดยใช้กระจกนะคะ เพิ่มให้มีความรู้สึกว่าห้องไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้ในการแต่งตัวก่อนออกจากบ้าน สมมุติเราใส่รองเท้าเสร็จแต่งตัวเสร็จอยากดูว่าชุดแมทช์เข้ากันไหม เราก็มายืนตรงหน้ากระจก แล้วก็สามารถแต่งตัวเช็คความเรียบร้อยก่อนที่เราจะออกไปทำงานหรือไปเที่ยวได้ค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ยังยังอยู่ในช่วงของ living room เนาะแล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่างอะ่ะ คราวนี้ คือโจทย์ก็เหมือนกับประมาณว่าทำยังไงอะที่มันสามารถโชว์ได้ด้วยเก็บของได้ด้วย เราก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำตู้ขึ้นมาตู้หนึ่งธีมก็จะล้อมากับในส่วนของชุดวางทีวี ซึ่งจะเป็นออกสีเทาๆอะนะคะ เทาแล้วก็ แปะผิวลามิเนตนะคะ วัสดุที่ใช้ก็คือ เป็นการแปะผิวลามิเนตนะคะ สี ให้มันเป็นลักษณะของสว่างคุมธีมห้องเข้าไปนะคะ เอ่อตู้ที่ใช้เราก็จะทำลักษณะหลายๆชั้นค่ะ เป็นชั้นวาง เป็นบานเปิดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถจัดเก็บของได้ เราเราเราบิวไปจนถึงฝ้าเพดานสูงสุดเลยเนาะ เราก็จะจัดเก็บของได้เต็มพื้นที่ ในห้องนี้ ให้ความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตรงนี้มันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของเราสามารถวางของโชว์ได้ วางรูปภาพได้นะคะ วางอะไรต่างๆได้หมด หรือเราจะมาปรับเป็นตรงนี้สเปซสำหรับนั่งกินข้าวได้ แล้วก็สามารถวางของบริเวณนี้ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้เอาเอาโต๊ะอะไรมาวาง มันก็จะทำให้ดูโล่ง แล้วก็บริเวณด้านล่างเราก็บิวเป็นตู้เก็บของนะคะ ชั้นต่างๆนะคะ ซึ่งมันสามารถใส่ของได้เยอะมากเลยแหละ อืม เพิ่มความสวยงามด้วยการมีไฟเส้นตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะมีเอ่อเอาปลั๊กไฟอะค่ะที่มันเป็นระบบเดิมที่ติดอยู่ตรงผนังขึ้นมาไว้บริเวณชุดบิวนะคะ ปิดเปิดได้เรามีสวิตช์ทำให้แล้วก็สามารถใช้ไฟเสียบวางของวางเอ่อโน้ตบุ๊กวางทุกอย่างต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็น โซนนี้นะคะ มันจะเป็นห้องที่เมื่อกี้หญิงบอกไปก็คือมันจะเป็นห้องหนึ่งห้องนอนแหละมันแล้วมันถูกกั้นด้วยบานสไลด์พอเปิดมาข้างในค่ะ เอ่อลูกค้าก็ ที่เนี่ยเน้นฟังก์ชันเรื่องถ้าถ้าสังเกตนะ เราจะเน้นฟังก์ชันเรื่องของการเก็บของ เพราะว่า เอ่อด้วยความที่มันเป็น condo condo เขาก็จะเป็นลักษณะของเน้นความเก็บของแล้วก็สวยงามเป็นระเบียบค่ะ พอเข้ามาปุ๊บบริเวณที่มีการบิวเพิ่มเติมก็จะเป็นโซนหัวผนังข้างบนนะคะ ก็คือตรงนี้ถูกถูกบิวเป็นชุด โต๊ะเครื่องแป้งแต่งตัวเนาะมีกระจกเช็คความเรียบร้อยและสามารถ นี่นั่งทำงานได้ คือถ้าสมมติเราไม่ได้แต่งตัว เราก็นั่งทำงานบริเวณนี้ได้นะคะ เอาโน้ตบุ๊กมาวางเห็นไหมพอดีเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีระบบเห็นไหมมีปลั๊กไฟไม่จิ้มเข้าไปเยอะเดี๋ยวไฟดไฟดูด แล้วก็สามารถเสียบใช้งานได้ซึ่ง นี่มีสวิตช์ไฟด้วย พอเปิดมาปุ๊บ มันก็จะเปิดในตรงนี้ใช้ประโยชน์สำหรับทำงานได้ แล้วก็แต่งหน้าได้ แล้วก็ไฟหัวเตียงค่ะ เพิ่มความสวยงาม ด้านบนเก็บของนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นที่เก็บของปรับระดับเองได้ เอาสูงเอาต่ำแค่ไหนได้หมด บนนี้ก็เก็บของเป็นบานกดนี่เก็บได้ ทุกพื้นที่ใช้สอยก็คือสามารถเก็บของสามารถ ใช้งานได้จริงนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากยิ่งขึ้น คราวนี้ไฮไลท์ของของห้องนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันจะต้องมาดูตรงนี้ คืออันเนี้ย ปกติอะ walk in closet อันนี้เราจะเปิดไปเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วนะ เพราะว่า เราเข้ามายังไม่เห็นตู้เสื้อผ้าเลยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่คือ เป็นตู้เสื้อผ้า เดิมอะมันก็จะเป็นแบบบานเป็นที่โล่งอะเนาะ เราก็เนรมิตมัน ลูกค้าอยากได้เป็นลักษณะของ walk-in closet ขนาดแบบว่าสเปซพอดี นี่จริงๆเราเข้าไปอยู่บนนี้ได้ มันจะเป็นช่องที่มันเป็นตัดบริเวณตามเนี้ยค่ะ ก็คือตรงนี้ออกไปมันเป็นระเบียง ไม่เปิดให้ดูแล้วกัน แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ใช้สอยของของตู้เสื้อผ้า walk-in closet นะ ถือว่าเป็น walk-in closet เลยสำหรับเป็นบานสไลด์เนี่ยของโครงการ ปึ๊บ นี่ ภายในฟังก์ชันก็คือเก็บของได้ เราบิวเต็มหมดจนถึงข้างบนค่ะ ก็คือเก็บของได้ข้างในเนี้ยแขวนเสื้อผ้าได้ อันนี้ก็แขวนได้ อันนี้แขวนเดรสนะ อันนี้เก็บกระเป๋าได้ ขึ้นมายืนได้แต่งตัวได้เลย เออ แล้วก็จะมีบริเวณนี้ก็คือเก็บได้เหมือนกันทำลิ้นชัก ฟังก์ชันต่างๆภายในตู้อะค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็คุยกับทาง interior ของเราได้นะคะ ว่าแบบต้องต้องการแบบไหน มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ธีมทุกอย่างภายในห้องนะคะ ตอนนี้ก็คือจะอิงอิงเป็นลักษณะของโมเดลแล้วก็ โทนสีที่ค่อนข้างเพิ่มความสว่างนะคะ ทำให้ห้องดูกว้างค่ะ ค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจอยากจะตกแต่งบ้านนะคะ หรือจะปรึกษานะคะ จากการรีวิวคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ตามข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามเพจ Facebook นะคะ PRT Design and Decor นะคะ เข้าไปชมผลงานต่างๆได้นะคะ ภายในเพจนะคะ แล้วก็สามารถติดตามคลิปนะคะ แนะนำการตกแต่งบ้านนะคะ วัสดุต่างๆนะคะ แล้วก็ธีมต่างๆนะคะ รูปแบบในการตกแต่งบ้านได้ที่ช่อง YouTube PRT Design and Decor เหมือนกันนะคะ หลังจากชมแล้วก็กดติดตามกด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วก็ขอลาผู้ชมไปก่อนพบกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูโครงการไหนที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
How's the girl all alone in the corner, drinking by herself on a Saturday night?